สวัสดีค่ะ เช้านี้เราจะพามาดูวิธีการ เพาะ ผักแว่นในกระถางนะคะ อันนี้เราก็ไปขุดผักแว่นนะคะ มาใส่ในกระถางนะคะ ได้5วันนะคะ หลังจากนี้นะคะ เราก็จะนำ กระถาง ที่เราได้ทำการเพาะผักแว่นไว้นะคะ หย่อนลงไปในโอ่งมังกรนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ พอเราเพาะได้แบบนี้แล้วนะคะ เป็นกระถางนะคะ อันนี้เป็นกระถาง10นิ้วนะคะ เราก็จะนำ กระถางผักแว่นนี้นะคะ หย่อนลงไปในโอ่งมังกรนะคะ เพื่อให้ ยอดผักแว่นนะคะ มันรับแสงแดดแล้วมันก็ จะยืดนะคะ มันก็จะโผล่ขึ้นมา เป็นเส้นสายยาวๆนะคะ แล้วเราก็จะนำไป รับประทานได้เลยนะคะ ปลอดภัยปลอดสารนะคะ เราก็จะนำหย่อนลงไปอย่างนี้เลยนะคะ หย่อนลงไป ข้างล่างนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราหย่อนลงไปนะคะ อีกสักประมาณ 3-5 วันนะคะ ยอดเขาก็จะโผล่ขึ้นมา เพื่อรับแสงนะคะ เราก็จะตัดนะคะ จะตัด เอาไปรับประทานได้นะคะ เดี๋ยวอีก 3-5 วันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูกันอีกนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ